วันนี้มาพูดเสริมถึงคนที่อยู่ในตลาดคริปโตกันด้วยนะครับ โดยหัวเรื่องที่จะพูดวันนี้ก็คือการถัวต้นทุนของตลาดคริปโตกับหุ้นเนี่ยมันต่างกันยังไงสำหรับคนที่รู้จักหรือว่าอยู่ในตลาดคริปโตอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าตลาดคริปโตเนี่ยมีความผันผวนและก็การวิ่งของราคาที่มากกว่าของตลาดหุ้นแน่นอนอยู่แล้ว บางทีเนี่ยวันหนึ่งอาจจะขึ้นไปถึง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เคยถึงไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี แต่ของหุ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับ ต่อให้เป็นตลาดอเมริกาก็ตาม ทีนี้การถัวต้นทุนในวิธีแบบของผมเนี่ยจะไม่ใช่การถัวต้นทุนแบบว่าเฮ้ยเราไปซื้อตอนที่มันอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วพอมันตกลงมาเราก็ซื้อถัวเพิ่ม อย่างเงี้ยผมจะเรียกว่าการถัวขาลงนะครับ ซึ่งมันจะไม่ใช่วิธีที่ผมทำเพราะว่าการถัวขาลงเนี่ยส่วนใหญ่คนมักจะใช้กันสำหรับการถือระยะยาว แต่ว่าการถัวของผมเนี่ยจะเป็นการถัวขาขึ้น หรือก็คือตอนที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นตอนเริ่มของแท่งนั้น แล้วก็ค่อยๆไล่ซื้อเพื่อที่จะมั่นใจว่าตอนเนี้ยหุ้นมันกำลังเบรกแล้ว หรือว่าคริปโตตัวนี้กำลังเบรกแล้ว เพื่อที่จะได้กำไรที่แน่นอนมากขึ้น แล้วก็กำจัดความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับ แต่ส่วนมากคนมักจะไม่ใช้วิธีนี้กัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเฮ้ย การที่มันจะถัวราคาขึ้นเนี่ยมันทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้นหรือเปล่า แล้วมันจะทำให้เราได้กำไรน้อยลง บางทีเนี่ยการที่จะได้กำไรจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นได้กำไรเหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าโหเสียดายแทนที่จะเข้าทีเดียวเลย แต่ว่าข้อดีของการถัวขาขึ้นเนี่ยมันมีอยู่ สาม อย่างหลักๆเลยนะครับหนึ่งเนี่ยเราได้ลองก่อนว่าไอ้ตัวที่เราสนใจเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปได้จริงๆหรือเปล่า เราอาจจะเข้าไปที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่เราจะเข้าปกติ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราจะเข้าปกติ สองก็คือสมมุติว่าเวลาที่มันเบรกไปแล้ว แล้วมันเบรกหลอกหรือว่ามันวิ่งขึ้นไปแล้วมันทุบทิ้งลงมาเนี่ย การที่เราเอาเงินใส่เข้าไปน้อยกว่าเดิมเนี่ย มันจะทำให้เราขาดทุนได้น้อยกว่า หรือว่ามีความเสี่ยงที่น้อยกว่านะครับ ข้อดีอย่างที่สามก็คือเมื่อเราลงทุนด้วยจำนวนเงินที่น้อยเนี่ย แล้วเราลงทุนได้หลายตัวใช่ไหม เราจะสามารถมองดูทิศทางของตลาดได้ว่าไออุตสาหกรรมหรือว่าหุ้นที่เราสนใจเนี่ยมันไปอยู่ในทิศทางไหน มันกำลังจะขึ้นหรือว่ามันยังอยู่ที่เดิมอยู่ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมแนะนำสำหรับการถัวขาขึ้นของหุ้นเนี่ย มันจะมีการถัวแบบไม่ได้เป็นไม้เดียว อาจจะเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมื่อวาน แล้วก็มาตั้งเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งของวันนี้ก็ได้ เพราะว่าการวิ่งของหุ้นเนี่ย แต่ละวันมันอาจจะวิ่งกันไม่ถึงแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะขึ้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อวันอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าต้นทุนของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แพงเกินไป ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันยังวิ่งขึ้นไปได้อีก แล้วก็เราจะมั่นใจได้ว่าหุ้นเนี้ยมันกำลังจะวิ่งอยู่จริงๆ โดยที่มีความเสี่ยงที่น้อยลงนะครับ แต่การถัวในตลาดคริปโตเนี่ยจะแตกต่างกัน เพราะว่าแต่ละโทเค็นเนี่ยมันจะมีการวิ่งราคาที่แบบสูงมากๆเลย คือวันหนึ่งเนี่ยขึ้นไปได้แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไปซื้อข้างล่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไปซื้ออีกทีนึงอย่างเงี้ย ต้นทุนของเรามันก็จะแพงเกินไปใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งก็คือในตลาดคริปโตเนี่ยมันจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ เราจะไม่สามารถที่จะดูมันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว เราเนี่ยจะต้องพักผ่อนหรือว่ามีช่วงที่ไม่ว่างแล้วก็ทำอย่างอื่นอยู่แน่นอนใช่ไหมครับ เลยไม่สามารถที่จะเฝ้าจอตลอดเวลาได้ ทีนี้สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ เฮ้ย เรามองแล้วว่าโทเค็นเนี้ยมันน่าสนใจใช่ไหม เราก็ตั้งซื้อรอไว้เลย และทีเนี้ยพอเรา match กับตัวนั้นแล้วเนี่ย เราก็ตั้งซื้อรอไว้อีกที่หนึ่งเลย ทีเนี้ยพอเวลาราคามันขึ้นไปตอนที่เราไม่ได้ดูเนี่ย มันก็ยังจะสามารถที่จะซื้อให้เราได้นะครับ โดยที่ต้นทุนของเราเนี่ยยังไม่แพง และที่สำคัญก็คือผมยังไม่แนะนำในการถัวขาลงในตลาดคริปโตอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันมีการผันผวนที่สูงมาก บางทีเนี่ยมันตกลงมาจากข้างบนสูงสุดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไปถัวเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะตกลงไปอีกหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป หรือมันจะลงไปถึงเมื่อไหร่ กลายเป็นว่าการที่เราเอาเงินเนี่ยไปลงทุนกับตลาดที่มันเป็นตลาดขาลง หรือว่าเป็นช่วงที่ผันผวนเนี่ย มันจะทำให้ต้นทุนที่เราหามาอย่างยากลำบากเนี่ย มันหายไปได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสรุปจากสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือแนะนำให้ถัวในขาขึ้น ถ้าสำหรับตลาดคริปโตเนี่ยให้ตั้งราคาไว้เลยว่าจะซื้อที่ราคาเท่านี้กับราคาเท่านี้แบ่งไม้เข้าไป แต่ว่าตัวเลขที่ห่างกันเนี่ยผมแนะนำว่าให้ห่างกันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนซื้อตรงนี้แล้วห่างกันจากจุดต้นทุนแรกเนี่ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังสวยเลย ถ้าเกิดเกินมากกว่านั้นเนี่ยมันอาจจะมีการทิ้งของราคาลงมาได้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการลงทุนที่ผมเทรดขึ้นมาจริงๆในตลาดคริปโตนะครับ ทั้งรูปแบบที่ถูกและรูปแบบที่ผิดนะครับ ไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะครับ สามารถติดตามผม InvestorSoul ได้ทุกวันพุธและวันศุกร์นะครับ ถ้าใครดูทาง Facebook ฝากกดไลค์กด Follow ด้วย และถ้าเกิดใครดูทาง YouTube ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ